几号选举
一一天
几号วันที่เท่าไหร่คะ你知道吗
一天
一号吗วันที่หนึ่งเหรอคะ
对กับเอ่อ跟八八天
八号
八号对
对号คือวันที่เลือกตั้งคือ选举
选举
举对选举
举
选选
一号
อ่า选ก็คือเลือก对选ก็คือเลือก
วันที่คือ
号
อ้าว
对号
我我选一天一号
อ๋อนี่ 一号去是吗
对吧？对
อ๋อ
呃呃我我选二天
我什么你选
เลือกเลือกสองวัน
อ๋อ两天
对两天
จำนวนต้องเป็น两天อ๋อ 两天都去是吗
เอา 对
一号和八号对吗
对
อ๋อ选举โอเค选ตัวนี้แปลว่าเลือกเดี๋ยววันนี้เราดู选กันนิดนึงนะคะแล้วก็举ตัวนี้ก็มาจากแบบ举手ที่แปลว่ายกมือ
แต่แต่เวลาอ่านมันจะเป็นฉวน对ปะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นสามสาม
ถ้าเป็นอะไรนะคะ 对选举
มันก็จะเป็นเฉือน
对选举อืม对举手คำนี้ก็ใช้บ่อยเลยแปลว่ายกมือ举ตัวนี้แปลว่ายก手ก็คือมือเนาะ举手ก็คือมือเห็นไหมใครเป็นคนไทยยกมือขึ้นพูดไงคะ
ใครเป็นใครใครเป็นคนไทยก็
อืม
ใครมันก็จะเป็นคนไทย
อืม ใครเป็นอ่า
เฉย ใครอ่ะก็เป็นไทกัวชื่อเฉย
谁是泰国人
谁谁是泰国人อ่าก็เป็น
รบกวนยกมือค่ะ
举手
อ่าเติมคำว่ารบกวนหรือว่าได้โปรดไว้ข้างหน้าคือคำว่าอะไรคะเชิญตัวนั้นอะ
เชิญคือ
请
สิ่ง
อืมใครคือคนไทยกรุณายกมือขึ้นค่ะกรุณายกมือค่ะ
ก็จะเป็น请谁是泰国人
อ่าแล้วก็请ตามด้วย verb 谁是泰国人ขึ้นก่อนได้เลยค่ะใครเป็นคนไทย
อ๋อ
กรุณายกมือ
ก็อ๋อค่ะก็จะเป็น谁是泰国人请อ่า主主主主举手
举举手
举手
对ใครไม่ใช่คนไทยได้โปรดยกมือค่ะ
เอ่อ。